ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตรถไถหน้าร้านนะคะ ประจำวันอ่าอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ ร้านวอเจริญแทรกเตอร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ป้ายหน้าร้านก็จะเป็นวอเจริญรถบ้านแล้วก็วอเจริญแทรกเตอร์นะคะ ท่านไหนสนใจรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ แวะ มาหาเราได้นะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึงเกือบจะ หกโมงเย็นไม่มีวันหยุดค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อแม่ค้าได้โดยตรงเลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ก็จะติดต่อผ่าน อ่า เบอร์เฮียนะคะ แล้วก็ที่ร้านจำหน่ายเงินสดนะคะ หรือว่าลูกค้ายื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านมาก่อนนะคะ ถ้าธกสอนุมัติ ให้ลูกค้าออกมาหารถ ลูกค้าก็ค่อยออกมาดูรถ แล้วก็มาจอง แล้วก็ค่อยมาใช้สัญญาที่ร้านออกไปแนบเพิ่มนะคะ คันแรกค่ะ คูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกห้าค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดิน แล้วก็มีผานสามตราช้างนะคะ สวยๆเดิมๆ สวยๆเดิมๆมาสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ หกแสนห้าหมื่นบาทค่ะ หกแสนห้าหมื่นบาทนะคะ จดทะเบียนปีหกห้าค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกหกนะคะ สามร้อยสิบแปดชั่วโมงค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดิน แล้วก็มีผานพวนตาช้างคันนี้สวยเดิมทั้งคันไม่มีที่ติเลยนะคะ เกรด A ทุกคันค่ะ รถล็อตนี้นะคะ เกรด A ทุกคันค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกหก สามร้อยสิบแปด ชั่วโมงค่ะ เข้ามาใหม่นะคะกับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ปีหกสี่ค่ะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวนตาช้าง ตัวนี้ก็สวยเดิมทั้งคันอีกสีเดิมทั้งคันนะคะ ชั่วโมงน้อยๆค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ปีหกสี่ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงค่ะ ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี เป็น เป็นรหัสตัว C นะคะ อุปกรณ์พวกใส่กับพวก สามสิบสอง แรงค่ะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว เอส พี ค่ะ ปีหกห้านะคะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ สวยเดิมทั้งคัน สีเดิมทั้งคัน คัดเกรดทุกคันค่ะ เป็นรถคัดเกรดทุกคันเลยนะคะ คันนี้ แปดร้อย ชั่วโมงค่ะ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้าค่ะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสี่ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดินแล้วก็มีผานใหม่ให้เป็นใบตา ให้เป็นผานตาเพชรใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที นะคะ เป็นตัว ดี ที ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ คันนี้ปีหกศูนย์ใส่ยางหน้าให้ใหม่นะคะ แล้วก็ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ระบบเครื่องดีมากๆค่ะ คันนี้ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที แต่เป็นปีหกสองนะคะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวนใหม่ให้นะคะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้ทั้งคันค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แอล ห้าสิบ นี้เรามีอยู่ทั้งหมด สี่ คันนะคะ ดี ที สอง คัน เอส พี สอง คันค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เป็นรถตักนะคะ ตัวรถชุดตักถังถ่วงค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จบในราคานี้ไม่ได้ลดเพิ่มนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ เก็บเช็คสภาพไว้ทั้งคันนะคะ สามหก ดี ที แต่ว่าเป็นติดสติกเกอร์ เอส พี นะคะ เสาเขาจะเป็นแบบเสากลมค่ะ ถ้าเป็นตัว ดี ที ค่ะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ เป็นตัว ดี ที ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดิน แล้วก็มีผานพวนตาช้างนะคะ คันนี้สีสวยทั้งคันค่ะ เดิมๆทั้งคันนะคะ สำหรับตัว ดี ที ปีหกสอง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสี่หมื่ นเก้าพัน บาทนะคะ ปีหกสองใส่ยางหลังให้ใหม่ค่ะ ใส่หลังคาให้ใหม่ค่ะ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ค่ะ ตัวรถใบดันดินผานพวนนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ ฟอร์ด หกพันหก นะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ผานสามผานสี่นะคะ ตัวละ สองหมื่นเก้าพัน ค่ะ ใส่ สี่เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ใส่ สามสิบสอง แรงค่ะ ผานพวนใส่ สามสิบสอง แรงก็มีนะคะ สวยๆค่ะ ยกล่อง หนึ่งเมตรแปดสิบห้า ของ ดี ซี เค ใบผาน ยี่สิบสอง นิ้วใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าขายดีค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ถังปุ๋ย เก้าพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็มียกล่อง หนึ่งเมตรหกสิบ เซนค่ะ ใบ ยี่สิบสอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ ริปเปอร์สี่ขาเมตรแปดสิบ ทำมันได้อย่างเดียวนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ผันพวนตาเพชรใบ ยี่สิบสอง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ใบ ยี่สิบสี่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย ค่าสปริง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ริปเปอร์ เอ่อ ริปเปอร์ยาว สอง เมตร สี่ขา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ขุด เอ้ย ไม่ใช่ขุดมัน ยกล่องมือสองของ พี เอส ซี นะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ยกล่องมือสอง พี เอส ซี ค่ะ ใส่คูโบต้ารุ่น L ค่ะ ขุดมันมือสอง เจ็ดพัน บาทค่ะ ขุดมันมือสอง เจ็ดพัน บาทนะคะ ขุดมันสินค้าใหม่ของช่างโยแบบปรับได้มีแถมสลักให้ด้วยใบผานขุด ยี่สิบ นิ้ว หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ ขุดมันของ ดี ซี เค แบบปรับได้ใบผาน ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ค่ะ มิจฉาชีพก็เยอะนะคะ พวกทางเป็นพวกที่เป็นเพจหลอกลวง หรือว่าพวก Facebook ต่างๆค่ะ ตัวนี้ของเรารีวิวทางช่อง YouTube ก็ติดต่อสอบถามแม่ค้าได้โดยตรงเลยนะคะ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ อันโรตารี่ของใหม่ของบริษัทโชคชัยนะคะ หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซน ราคา ห้าหมื่นห้าพัน หนึ่งเมตรหกสิบห้า ราคา สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ พวกโรตารี่มือสองช้างก็มีนะคะ หกเมตรเก้าสิบของใหม่เก่าเก็บของบริษัทโชคชัยที่ผลิตให้ยันมาและจอห์นเดียนะคะ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ พวกของใหม่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ก็ สี่หมื่น กว่าบาทนะคะ พวกอันนี้ก็สองเริ่มต้นที่ สองหมื่น กว่าบาทค่ะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง ก็ตัวละ สามหมื่นห้าพัน นะคะ คูโบต้า เอช บี หนึ่งสามห้า เครื่องอัดฟางตามสภาพนะคะ ปกติ สองแสนสอง ค่ะ จบในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไม่ได้ลดเพิ่มนะคะ อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ จี เอ ตัวนี้ติดจองรอส่งค่ะ ตัวตัดหญ้าของตราเพชรนะคะ สินค้าใหม่ มาตรฐานส่งออกนะคะ หนึ่งเมตรอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ เมตรยี่สิบอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะ เมตรสี่สิบอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สินค้าทุกชิ้นรับเองมีส่วนลดให้นะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ พวก แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ก็มีเป็นพวกรถเก็บสภาพอยู่นะคะ สามสิบหก ตัว ดี ที เรามีสองคันค่ะ พร้อมขายหนึ่งคัน อีกคันยังเก็บไม่เสร็จนะคะ เอ็ม ยู สี่เก้า เราก็มีนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้พร้อมขายค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิป วิดีโอของเราด้วยนะคะกับสวัสดีทุกๆท่านค่ะ